สวัสดีใครอะ ไอหมอนี่สวัสดีครับพี่ชายอ๋อไอหมอนี่มันขายแลคคูนให้เราดีกว่าสวัสดีครับน้องชายแต่ที่เป็นเซิร์ฟวีพีนั้นเราเข้าไปได้ไงเนี่ยสวัสดีครับน้องชายและซึ่งเออ Grow Garden กำลังรอไข่ฟักอยู่นะครับอุ้ยน้องชายไม่มีสัตว์เลยดีกว่าไม่กล้าขโมยเลยเราอุ้ยคนดูนี่มันตัวใหม่ ตัวใหม่นี่นา เอาไปก่อนครับระดับ rare เนาะเป็นตัวใหม่ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามานั่นเองครับผมตอนนี้ก็ใกล้จะเวลาเที่ยงคืนแล้วซึ่งเกมอัปเดตนะครับผมคนดูอ่าอีกประมาณสี่นาทีจะมีในส่วนของเออ candy นั่นเองครับผมเป็นอีเวนต์ใหม่นั่นเองฮะมาอุ้ยนี่มันตัวใหม่โอเคครับยังดีที่เป็นระดับแค่ mythic นะครับผมไม่ได้เป็นระดับเอ่อพี่ผูกปากต่อเหรอพี่กำลังฟักไข่อยู่ครับน้องตอนนี้อ้าวลาดีนะที่มันเป็นแค่เอ่อ mythic นะครับผมเพราะว่า secret มันควรจะเท่กว่านี้หรือเปล่าจริงไหมครับผมน้องอันนี้แต่มันก็มันมันดูปัญญาอ่อนนะฮะประมาณนั้นโอเคเหลือเกียร์ทีละอีกสามนาทีจะกลายเป็น candy ออโรรานั่นเองฮะก็น่าจะได้เป็นตัวละครแบบ candy นะสวัสดีครับทุกคนอ่าแอดมินมาทักทายแล้วนะครับผมตอนนี้ก็ใกล้เวลาละอ่ะเหลืออีกสิบเจ็ดวินาทีนั่นเองฮะมาดูกันสิว่ามันจะเป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับประตู candy ขอให้ enjoy กับอัปเดตนะได้เลยครับแอดมินโอ้มาแล้ว ประตู candy ไปดูกันครับผมว้าว <laughs> ประตูโคตรสวยแต่ตอนนี้เราจะมาดูว่าวันนี้จะได้ secret หรือว่ามีตัวละครไหนที่จะมาต่ออัปเดตหรือเปล่าอย่างน้อยก็มี secret ใหม่ใช่ไหมฮะเริ่มแรกออกมาเป็นเออเป็ดน้อยนะครับผม อ่าตรงเวลาเป๊ะๆตะละกับตั้งเตือนไว้นะครับผม โอเคครับอุ้ยเอออะไรอ่ะอุ้ยอุ้ยคนดู ตาไฟทุงทุงทุงตาไฟ ว้า อ่ามาแล้วก็คือกับน้องกาแฟครับผมคาปูชิโน่เนาะ อ่าให้น้องเข้าไปก่อนละกันก็เป็น candy แล้วก็หมูแล้วอุ้ย ทุงทุงเล็กครับผมออกมาจากประตูมิติว่ะ เฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋งว่าแต่มันทำอะไรได้อะคนดูฮะนี้ ทำอะไรได้วะเหมือนว่าจะแค่มาเดินป่วนใน map หรือเปล่าคิดว่าน่าจะอย่างนั้นนะครับผมแต่ว่าน่าจะรอดูอาจจะมีอะไรเพิ่มเติมอีกนะฮะอ่ะ อ้าวมีดาวตกสิบนาทีด้วยนะครับผมโอเคเจ๋งฮะสิบนาทีครับผมแต่จะมี secret อะไรมาหรือเปล่าวันนี้ค่อยรอลุ้นรอดูครับน้องมาอีกแล้วน้องหมู candy ครับห้าคูณสองเซิร์ฟเวอร์นะครับผมทุกเซิร์ฟเวอร์เลยโอเคสวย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  secret มาแน่ครับวันนี้ secret มาแน่ครับคูณสองเซิร์ฟเวอร์ครับเหมือนตอนนี้ Brainrot God มาแล้วแต่ว่าผมว่าเออ นั่นไม่เอาดีกว่าครับผมรอติดธนะไหมนี่ติดอันนี้ติดดาวตกว่ะคนดูเอาต่อปะผมว่ารอรอมาติดเพิ่มไหมหรือยังไงหรือว่าปล่อยให้น้องชายเราไปอ่าตอนนี้สิบห้านาทีคูณสองครับผมและถ้าเราจัดเก้าร้อยเก้าสิบเก้า Robux เพื่อเอ่อคูณสี่ไปล่ะครับผมฮะคนดูคิดว่าไงวะ จัดไปครับผมทีนี้จะกลายเป็นคูณสี่นั่นเองฮะอ่าคูณสี่ครึ่งชั่วโมงนั่นเองครับผม secret มาแน่ครับ secret มาแน่พี่ไม่เอาเหรอครับเอาเลยครับน้องช้างช้างพี่มีเยอะแล้วครับน้องเงาไปเลยพี่เอาแค่เอ่อ secret กับบางตัว อ่าโอ้ตัวนี้อุ้ย ติดสามสถานะเลย โคตรดี จัดไปครับคุณดูเอานี่แล้วกันนะฮะ เงาล่ะน้องม้าเข้าสวนของเราไปเลย ไปครับ เอาว่าคนดู secret มา เหมือนว่าแอดมินจะแจกนะตัวนี้นะครับผม อุ้ยติดสถานะด้วยคนดูฮะติดทุงทุงทุงนะครับผมทำเงินได้ห้าล้านต่อวินาทีสุดยอดครับผมฮะเหมือนว่าจะตาแดงด้วยเพราะว่าติดสถานะนะครับผมฮะเป็นไงไฮหรือเปล่าไฮดิของฟรีใครๆก็ชอบ แต่ว่าผมจะยังไม่ซื้อก่อนเพราะว่าผมจะรอเออให้มันติดดาวตกนะครับผมหรือมันก็ติดทาโก้เพิ่มอาจจะ ทำให้มันบวกเงินได้มากกว่านี้ก็ได้นะอึ๊บติดไหม ติดไหม ไม่ติดครับผมก็ดูฮะขอซื้อก่อนไม่เกือบเข้าแล้วอ่าโอเคอันนี้เป็นอะไรเนี่ยเป็นผู้อ่าเป็นผู้ที่เราพลาดไปเมื่อเมื่อวานนะผมเป็นวันชาติเนาะซึ่งก็มีผู้นี้นะครับผมเราก็ไม่ได้เข้ามาเลยเพราะว่าตอนนั้นเรานอนอยู่นะครับผมคุณเราก็ต้องนอนนะคนดูใช่ไหมมีผู้เพิ่มมานะครับผมสองนาทีสี่สิบห้าวิหรือราวสามนาทีนั่นเองครับผมประมาณนั้น โอเคครับตอนนี้เหมือนว่าจะมีอุ้ย Brainrot God สองตัวครับผมเป็นเอ่อทองกับ ธรรมดานะครับผมคนดู งั้นเราให้น้องชายไปแล้วกันนะครับผมเนาะน้องเอาไปเลยน้องชายพี่เอาแซมมี่ตอนนี้เลยหรือว่าไม่อุ้ยแซมมี่ตัวไหนวะ จะบอกว่าตัวใหม่เอาเลยก็ได้ครับ <laughs> เอาเลยก็ได้ครับผมอ่าเพชรมาแล้วครับผม อุ้ยติดเพชรแล้วก็ติดนี้ด้วยฮะ ติดเพชรแล้วก็อ่าติดทาโก้ด้วย อ่ามันติดแค่นี้เองครับผมอ่าไม่เป็นไรเนาะ อ่าถ้าเกิดถ้าเกิดเล่นในเซิร์ฟธรรมดาผมว่าน่าจะดุเดือดมากเลยนะตรงเนี้ยคนดูฮะใช่ไหมน่าจะดูเดือดมากนะผมในการเออมาแย่งตัวละครกันนะครับตอนช่วงอัปเดตนี้เราหาเล่นเซิร์ฟวีน่าจะดีกว่าเนาะเราจะได้แบบไม่ต้องไปแย่งของใครด้วยนะฮะเผื่อแบบพลาดตัวซีคง secret หรือว่าตัวแจกอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ อาจจะมาทีก็ยากเลยทีนี้ผมเกรงใจแค่ได้เข้าเซิร์ฟวีพี่ก็ดีแล้วครับได้เลยครับน้องเอาเลยครับน้องเต็มที่ที่ผมให้น้องอยู่ต่อเพราะว่าเออนี่ครับก็ดูฮะ <laughs> น้องไม่มีตังค์นะครับผมไม่มีทางจะแย่ง secret เราได้นะเขาว่าสองนาทีครับผมก็ดูเตรียมรอครับเตรียมรอครับแซมมี่อะไรครับผมเตรียมรอครับหวังว่าจะเป็นตัว secret นะหวังว่านะคนดู โอ้โหตั้งไว้แป๊บเดียวคนดูว่าได้เป็นหลาย billion แล้วครับผมคนดูว่าเก้า billion แล้วฮะโคตรเยอะ มันตาแดงด้วย <laughs> มันตาแดงด้วยนะครับผมน่าเห็นไหมฮะ ผมว่าติดสถานะเอ่ยข้างบนนั่นเองครับผมโคตรเยอะอะ เอาละครับมาครับเหมือนแซมมี่กำลังจะ spawn ครับผมสามวิครับ ภายในสามครับภายในสองครับผมหนึ่งครับมาดูกันว่าเป็นตัวยังไง มาอย่าง ไอ้หนูนี่เหรอใช่ไหมไม่ใช่ใช่ไหมอุ้ย secret ครับผมโอเค จัดไปเราจะเลี้ยงไว้เขาดูเขาจะเลี้ยงต้อยไว้เลี้ยงไว้ครับผมตัวนี้พี่ขอนะครับน้องตัว secret อู้สามแสนเองคุณดูฮะถ้าหากว่าต้องการ rainbow แล้วก็ดูซะ จะเสก rainbow ใช่ไหมครับผมแต่ตอนนี้ผมจะรอเลี้ยงไว้ให้แบบมันติดฐานะอะไรสักอย่างนะมันจะได้แบบว่าเออบวกขึ้นมานะครับผมทาโก้ติดเฮ้อ ทาโก้ทาโก้ติดไหมดาวตกก็ได้ เฮ้ย ไม่ติดจริงดิ อีบ้าเอ้ยเอาเข้ามาก่อนครับผมไม่ติดว่ะแซมมี่ดีหรือเปล่าก็ก็ดีอยู่นะครับผมก็ดีอยู่ใครได้แล้วบ้างก็คอมเมนต์ไว้นะครับผมฮะและใครได้ตอนแบบเล่นเซิร์ฟทั่วไปคอมเมนต์ไว้หน่อยนะฮะว่ามันเดือดหรือเปล่าตอนกดแย่งกันเนี่ยเดือดไหมครับผมใช้เออกี่ billion ในการแย่งกันมานะฮะโอ้โหคนดูครับช้างเพชร <laughs> ช้างเพชรครับผม ไปจะมีอีกไหมตัว secret ไม่รู้เหมือนกันฮะจะมีอีกหรือเปล่าครับผม อ่าโอเคไฟห้า W เซมี่เราจะให้คูณสี่เล่นเราเพิ่งเติมคูณสี่ไปเมื่อกี้เก้าร้อยเก้าสิบเก้า Robux แอดมินทำงี้ได้ยังไงคูณสี่ทุกเซิร์ฟเวอร์โอ้โหคุณดูดิคูณสี่ตอนนี้เราไปสามสิบเจ็ดนาทีแล้วนะครับผมแอดมินคือผมไม่นึกว่าเขาจะคูณสี่เซิร์ฟเวอร์เว้ยคุณดูบวกกับของเราเมื่อกี้ไปอีกนะครับผม โอ้โหสามสิบเจ็ดนาทีลูกี้กูน่าจะรอ secret ใหม่มันบวกตังค์น้อยจังวะคุณดูฮะ บวกน้อยจัดเลยคุณดูหาเทียบกับตัวล่างแล้วก็นะแต่ตัวล่างมันติดสถานะไงครับผมมันเลยบวกเยอะมั้งผมว่าไอ้หมึกนี้มันบวกเท่าไหร่ครับคุณดูครับอันนี้เป็น buff ใหม่เนาะใช่ไหมเป็น buff ใหม่นะนะครับผมมันก็ค่าล้านแหละถ้าเกิดไม่บวกมันเท่าไหร่วะ โอ้ตาลาเล่ตาลาล่านะฮะก็ให้น้องชายไปแล้วกันเพราะว่าเราก็ <laughs> ตรงๆก็คือมีเยอะแล้วนะครับผมเอาไปเลยครับน้องพี่ชายให้เอาไปเลยโอ้คุณดูครับตอนนี้เป็น candy ล้วนเลยนะอ่าแต่ก็แค่ candy มาก็ก็ดีแหละแต่ไม่มีตัวดีๆบ้างหรอแบบหรือ secret เพิ่มเติมอะไรเงี้ยตอนนี้มันตอนนี้เรายังเป็นนั้นอยู่นะครับผมเป็นเอ่อคูณอยู่นะฮะอันนี้เป็นคูณสี่อยู่นะครับผมแต่ก็ยังไม่ mythic ออกมาเลยเว้ย ให้ตายเถอะอ๋อปกติเป็นตากลมแบบนี้ครับผมตาแดงเพราะเป็น buff ใช่ไหมประมาณนั้นเอาเนียนแคทมาครับตอนนี้เนียนแคทมาครับ สายลุงมอบให้กับทุกคนเอ้ยสายลุงมาครับผม rainbow มา ก็ดีอยู่แหละครับผมคนดูฮะแต่ว่า มันจะมี secret มั้งไหมครับผมคนดูฮะ มันจะมี secret ไหมคนดูสายรุ้งหมดเลยเลยดิเหมือนแอดมินว่างครับผมตอนนี้เหมือนแอดมินว่างแล้วฮะ นึกจะเสกอะไรก็เสกครับผมโอ้มาไปแถวเลยขบวนแบบร้อยอาสูรอะไรอย่างงี้นะครับผมแต่ว่าไม่มี ไม่มีแม้แต่ mythic หรือเอามาไหมวะแม้แต่ mythic ก็ไม่มานะครับผมไอ้ตายเถอะวะเจ้ามานี้ติดสามหานะนะครับผมก็ เจ็ดหมื่นหกพัน ต่อวินาทีแล้วนะฮะเยอะกว่าโอดินดินดูนอีกนะครับผมโอดินดินดุนก็ เจ็ดหมื่นห้าพัน เองครับผมฮะประมาณนั้น Brainrot God เราได้เกือบครบแล้วเราขายตัวเนี้ยครับผมคุณดูฮะกับเออสองตัวขายสามตัวนะครับผมไม่เห็นมันจะมาเลยคุณดูฮะ secret ก็ไม่มาแล้วเนาะกูต้องรออีกครึ่งชั่วโมงเนี่ยกว่าเนี่ยจะหมดเนี่ยจริงๆว่าควรจะหมดได้แล้วแหละถ้าเกิดเราไม่บ้าจี้ไปเติมซะก่อนนะครับผมและตอนนี้ก็เหลือเวลาห้านาทีนั่นเองครับผมฮะก็เหมือนว่า secret จะไม่ได้ออกมาเลยนั่นเองครับผมก็เจอแต่ เอ่อ Brainrot God อะไรเงี้ยพวกโอดินพวกตาลาเล่ตาลาล่าอะไรพวกนี้มาแล้วเราก็ไม่ได้อยากได้ขนาดนะฮะก็เลยแบบว่าเออปล่อยผ่านไปนั่นเองฮะแล้วแบบกะจะรอแค่ secret หรือว่าตัวใหม่อะไรพวกนี้นั่นเองก็ไม่มาครับมาประมาณนี้นะแต่เราได้ในส่วนของเออตาลาเล่ตาลาล่าเออโกมาด้วยนะครับผมได้โกมาตัวหนึ่งครับแต่ถ้าเกิดได้เพชรจะดีมากเลยนะประมาณนั้นก็ได้ secret มาสองตัว นะครับผมแล้วก็ได้ mythic ที่สามมาท้ามาหนึ่งตัวก็แต่เราเสียน้ำไปคนดูเสียเก้าร้อยเก้าสิบเก้า Robux ไปเพราะเรารีบเติมเกินไปตอนนี้เที่ยงคืนสิบสองก็สี่สิบนาทีที่เราอยู่ในเกมนี้นะครับผมคนดูออกเกมไม่ได้เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์เดี๋ยวคูณสี่มันหายนะครับผมก็ทำสองคลิปพร้อมกันเลยเป็น Grow Garden ฟักไข่อยู่นะครับผมแล้วก็เป็นเอ่อเกมนี้นะครับผมเดี๋ยวไปทำ Grow Garden ต่อแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับผมบ๊ายบายฮะใครได้ตัวไหนช่วงอัปเดตก็คอมเมนต์ไว้ละกันสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบายแอดมินก็กวนมากเหมือนกันนะเกมนี้นะพอๆกับ Grow Garden เลย